มีข่าวดีมาแจ้งนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่2นะครับวันที่ 21 ตุลาคม มีการลงทะเบียนเปิดให้ลงทะเบียนสิทธิ์ที่คงเหลืออยู่ 500,000 สิทธิ์ผ่านไป 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับสิทธิ์เต็มเรียบร้อยแล้วสิทธิ์ที่เหลือได้มาจากไหนได้มาจากการตัดนะครับผู้ที่มีคุณสมบัติไม่พร้อมยกตัวอย่างเช่นนะครับมีการถูกตัดสิทธิ์นะครับในช่วงเฟสที่ 1 และเฟสถึงเฟสที่5นะครับที่มีไม่ได้ใช้คนละครึ่งนะครับก็ถูกตัดสิทธิ์ไปก็นำสิทธิ์ตรงนั้นนะครับมาเพิ่มให้นะครับแล้วก็จะมีแบบนี้นะครับทุกวันนะครับวันนี้มาย้ำกันนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนไม่ทันนะครับเมื่อวานและวันนี้นะครับพรุ่งนี้ให้ท่านเข้าไปแต่เช้านะครับแล้วลงทะเบียนผ่านนะครับเพราะว่าสิทธิ์ระบบนะครับจะทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็จะตัดสิทธิ์สำหรับคนที่คุณสมบัติไม่พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมาแจ้งกันอย่าลืมนะครับใครที่มีแอปเป๋าตังหรือว่ายังไม่ได้ทำแอปเป๋าตังไปทำที่ธนาคารกรุงไทยแล้วพร้อมที่จะลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้ต่อไปเพราะว่าสิทธิ์นี้ครับจะถูกตรวจสอบแล้วก็มีการ จะมีการนะครับตัดสิทธิ์นะครับจนไปถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2568 เป็นวันสุดท้ายที่จะให้ลงทะเบียนครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะได้ลงตลอดนะครับทำแอปเป๋าตังให้พร้อมนะครับแล้วก็รีบลงทะเบียนกันนะครับทุก 6 โมงเช้าของวันถัดไปจนไปถึงวันที่ 26 นะครับอันนี้เป็นข่าวด่วนที่เราอยากจะมาแจ้งกันสำหรับใครที่พร้อมแล้วเตรียมตัวเลยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ